อันนี้ขาหมูตุ๋น
นี่แล้วโกเปิดได้ไหม
ได้จ้า
อันนี้เพิ่งว้าวดูนะครับเครื่องเทศ
โตละขาโตละขา
เครื่องนี่คือใส่อัดแน่นเต็มๆเลยนะกลิ่นหอมแบบเครื่องยาจีนนะโกเป็น
ครับ
คนจีนเหรอ
จีนแซ่เอี่ยวแซ่เอี่ยว
แซ่เอียวแซ่ตัน
ครับ อ๋อแซ่ตันนิ้วนายวัวก็มีแซ่ตัน
เหรอ
โกหลีแซ่ตัน
เฮ้ย กูก็แซ่ตันหรือว่า กูก็แซ่ตันหรือว่าแซ่ตันหรือว่า
ไม่ใช่ไส้ตันเนาะไส้ตัน
ไม่ใช่ไส้ตันนะแซ่ตัน
นี่หัวหมูเดี๋ยวยำ
นี่ตอนนี้ครับกำลังทำหูหมู
ครับเป็นหัว
เป็นหัว
ครับยำมันใส่แตงกวามีถั่ว
ครับ
นี่กระเพาะปลา
เอาปลาก็มี
นี่เพาะปลาน้ำแดงด้วย
นี่เดี๋ยววันนี้ผู้มาเป็นลูกมือโกนะ
ได้
โกก็จะทำอาหารจีนอย่างเดียวเหรอครับอย่างอื่นทำได้ไหมครับ
ได้
ทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้
หลายสไตล์เหรอ
ครับงานสากลก็ทำได้โต๊ะจีนโต๊ะงานเลี้ยงงานแต่ง
อาหารฝรั่งทำได้
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
<laughs> อาหารจีนได้
ครับ
อาหารใต้
ได้
สบายได้อาหารไทย
สบายมากได้ทุกอย่าง ได้ไป
ได้เพได้หมดเลยนะฮะ
ได้หมด โอ้
ยกเว้นอาหารหลัง นี่ไม่ถนัดนะครับนอกนั้นได้หมดเลยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวนี้ช่วยอะไรได้เดี๋ยวพู
ครับ
นะ
ช่วยกินด้วยนะ
ได้โหให้สบายเลยช่วยกิน